เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ไอ ซี ที กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กันสองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้สองซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้งสองซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ เอ ไอ เอส One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา สี่ เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี ห้าร้อย เมกนาน เจ็ด วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้พุธสิ้นเดือนค่ะ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับมาพบกับคุณผู้ฟังในวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนะคะ จะบ๊ายบายเดือนที่เก้าของปี เข้าสู่เดือนที่สิบ ก็ยังเป็นเดือนที่เรายังอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินกันอยู่ขยายไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็มาติดตามกันดูค่ะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ในประเทศไทยก็มีรายงานยอดผู้ติดเชื้อกันทุกวัน ส่วนข้างบ้านประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นก็ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสกว่าเรามาก ก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้นะคะ ทั้งการเฝ้าระวังการติดเชื้อในประเทศแล้วก็การติดเชื้อที่มาจากนอกประเทศด้วยตอนนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มที่จะชินกับการทำ Social Distancing กันเป็นที่เรียบร้อย วิถีชีวิตใหม่ของเราที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมีส่วนเกี่ยวข้อง ต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าท่ามกลางวิกฤตเราเห็นอะไรแบบนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้แน่นอนคุณผู้ฟังก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมา พูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะ ในแง่มุมของเทคโนโลยี ที่ต้องบอกว่ามีทั้งภัย มีทั้งคุณ ทั้งสิ่งที่ทำประโยชน์ได้ แล้วก็ภัยที่มาจากเทคโนโลยีโดยอาชญากรไซเบอร์ ที่เราได้ยินข่าวกันมาหลายครั้งมากนะคะ ในช่วงปีสองปีนี้เนี่ย Ransomware จะถือว่าเป็นภัยที่คุกคามอินเทอร์เน็ตได้มากที่สุด แล้วก็แพร่ระบาดมากที่สุด ในไทยเองก็มีเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลที่สระบุรีถูกจู่โจมด้วย Ransomware ไป หลังจากนั้นไม่นานนะคะ โรงพยาบาลที่เยอรมนีก็ถูก Ransomware บุกจู่โจมจนทำให้เกิดกรณีของคนไข้เสียชีวิต อันนี้เคสค่อนข้างรุนแรง ล่าสุดเป็นโรงพยาบาลนะคะ เครือข่ายโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริกา ก็ถูก Ransomware โจมตีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าประณามนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าไปโจมตีส่วนของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถานที่ไม่ควรจะถูกโจมตีเลยจริงๆนะคะ ก็โดนกันทั่วหน้าไม่ใช่แค่โรงพยาบาลเท่านั้นจริงๆ หลายองค์กรที่เป็นเป้าอยู่เหมือนกัน รวมถึงภาครัฐด้วย อันนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าข้อมูลในภาครัฐนี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ ถ้าหลุดไปนี่มันก็เป็นในเรื่องของความมั่นคงเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะ ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับการแพร่ระบาดของภัยไซเบอร์ประเภทของ Ransomware ก็คงจะต้องมีการมาดูกันต่อจากนี้ว่าเมื่อการทำ Cyber Security อาจจะไม่เพียงพอ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆโรงพยาบาลในต่างประเทศเขามีระบบรักษาความปลอดภัยด้านไซเบอร์ที่แข็งแรงในระดับหนึ่ง ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงเลย เพราะว่าเรื่องของ privacy หรือว่าเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเขาค่อนข้างจะซีเรียส ถ้ามันหลุดมันออกไปสู่ภายนอกแล้วเนี่ย ฟ้องกันจ่ายกันหนักเลยนะคะ เพราะฉะนั้น Cyber Security เขาค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่ง ดิฉันให้ในระดับที่มากเลย แต่ก็ยังถูกโจมตีมันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็อาจจะต้องมาพูดคุยกันต่อจากนี้เป็นกรณีศึกษานะคะ แล้วก็อาจจะเป็น case study ให้กับในองค์กรบ้านเราด้วยว่าควรจะมีมาตรการป้องกันกันแบบไหน คือเรื่องนี้มันเหมือนโปลิสจับขโมยคุณผู้ฟัง เราว่าเราอัปเดตความปลอดภัยในระดับที่สูงแล้ว แต่แฮกเกอร์ก็เหมือนจะไปให้สูงกว่านะคะ ก็จะดันกันไปแบบนี้เรื่อยๆ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเราก็ต้องมาวางเรื่องของ network ให้มัน หลากหลายในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะ เรื่องของคลาวด์อะไรต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุประเภทนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควรเลยสำหรับในกรณีการใช้งานเทคโนโลยีในปีนี้นะคะ ก็โดนกันไปหลายเคส จริงๆมีทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวนะคุณผู้ฟังก็ติดตามกันดูนะคะสำหรับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆในข่าว ไอที บ้านเราวันนี้ เป็นวันศุกร์สิ้นเดือน ซึ่งเดือนกันยายนสถานการณ์ใน ไอที บ้านเราค่อนข้างจะเงียบนะคะ เท่าที่เห็นก็จะมีเรื่องของการเรียงช่องสรุปเรียงไม่เรียงเดี๋ยวต้องรอดูที่ศาลปกครองว่าท่านว่าอย่างไง ส่วนเรื่องของการฟ้องโซเชียลแพลตฟอร์มจากทางกระทรวง ดี อี เอส นะคะ ก็ยังไม่มีความคืบหน้าล่าสุดก็เพียงแค่ไปยื่นฟ้องกับปอท ทั้ง Facebook นะคะ Twitter แล้วก็รู้สึกจะเป็น YouTube อีกช่องหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าจะยังไง ส่วนเดือนหน้าไฮไลท์ที่น่าจะเป็นประเด็นตลอดทั้งเดือนตุลาคมนั่นก็คือเรื่องของกระบวนการสรรหาบอร์ดกสทช.ชุดใหม่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญเพราะจะเป็นกลุ่มที่จะมากำกับดูแลกิจการทั้งกระจายเสียงวิทยุนะคะ แล้วก็โทรทัศน์นะคะ แล้วก็โทรคมนาคมทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารในชีวิตเราเนี่ย ก็อาจจะมีโฉมหน้าของ เจ็ดสิงห์ เป็นเจ็ดอรหันต์รอบนี้นะ จะราบรื่นหรือเปล่า จะมีอุปสรรคไหม จะมีเรื่องถึงศาลอีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันในเดือนหน้านะคะ ส่วนที่ต่างประเทศต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการเปิดตัว สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ อุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ ช่วงสิ้นปีนี้จะมีอะไรให้เราได้เห็นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ อุปกรณ์พวกของ smart home พวก ไอ โอ ที พวกนี้คุณผู้ฟัง แบรนด์หนึ่งที่เปิดตัวกันได้บ่อยได้ถี่ แล้วก็เป็นแบรนด์ของคนจีนนะคะ อย่างเสี่ยวมี่เนี่ย ไม่ใช่แค่อุปกรณ์สื่อสารอย่างสมาร์ทโฟน หรือว่าอุปกรณ์ที่เรา คุ้นเคยกันนะคุณผู้ฟังจริงๆ เสี่ยวมี่นี่เขามีอุปกรณ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกอัจฉริยะอะไรต่างๆ ล่าสุดจัดงาน Smarter Living สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอินเดียค่ะ โดยในงานก็มีอุปกรณ์ล้ำๆหลายตัวเลยนะ อย่างเช่นตัว Smart Speaker ก็คือลำโพงอัจฉริยะอันนี้มี Google Assistant ในตัวนะคะ ตัวหลอดไฟอัจฉริยะตัวนี้ของมี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น หลอดไฟสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนบ้านให้เป็น smart home สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นหลอดไฟที่ใช้ที่บ้านได้นะคะ แล้วก็มี เครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติ ปีนี้ก็มาเหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่อุปกรณ์ของจากฝั่งจีนเนี่ยราคาเขาไม่ค่อยแรงมากด้วยนะคะ ก็จะมีความนิยมในระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน อันนี้เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่อินเดียก่อนนะคุณผู้ฟัง อย่างตัวของลำโพงอัจฉริยะเนี่ยนะคะ ขนาดก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่มากคุณผู้ฟังก็ขนาดกระทัดรัดจับต้องได้นะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงข้ามห้องโดยที่ไม่ต้องตะโกนให้เจ็บคอด้วย คือมันมี ไมโครโฟนสองตัวเป็นไมโครโฟนที่สามารถรับเสียงได้จากระยะไกลคุณผู้ฟัง ก็ ถ้ามีโอกาสถ้าได้เห็นถ้าได้มีโอกาสได้ไปซื้อเดี๋ยวจะมาทดลองดูนะคะ ส่วน อุปกรณ์ตัวอื่นๆอย่างตัวหลอดไฟอัจฉริยะของเขาเนี่ย โดยข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ก็จะรองรับการสั่งงานด้วยเสียงจาก Google Assistant แล้วก็ Amazon Alexa อย่างเช่นสั่งให้หลอดไฟเนี่ย หรี่ไฟลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะกำหนดเวลาเปิดปิดไฟ อย่างเช่นจะให้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเนี่ยก็สามารถตั้งได้รวมถึงควบคุมผ่านแอปพลิเคชันประเภทของพวก hub อย่างอของ Xiaomi เขาจะมีเป็น Mi Home นะคะ ก็สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกัน ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์น่าจะเกือบพื้นฐานแล้วคุณผู้ฟังที่จะเอามาใช้ในบ้านที่ทำให้เป็นสมาร์ทโฮมอีกตัวหนึ่งที่มีการเปิดตัวนะคะ ก็จะเป็นเครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเซ็นเซอร์ที่เป็นอินฟราเรดความเร็วสูงนะคะ สามารถที่จะตรวจจับมือแล้วก็จ่ายสบู่ได้เร็ว เขาบอกว่าเร็วมากในเวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า วินาที เขาเคลมว่าเป็นเครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติที่เร็วที่สุดในโลกนะคะ ก็เอามาให้ดูแต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย เขาใช้ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อน เป็นแหล่งพลังงาน แล้วก็ราคาน่ารักมาก สี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ อันนี้จะจำหน่ายกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไป ไม่แน่ใจว่าจะมีขายมีวางจำหน่ายที่ไหนช่องทางไหนบ้างนะ แต่ว่าดูจากอุปกรณ์และ ความสามารถที่เขาบอกมาคร่าวๆก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ นอกจากอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฮมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ย ยังมี สมาร์ททีวีที่เปิดตัวเหมือนกัน แต่อันเนี้ยเป็นสมาร์ททีวีที่ต้องบอกว่าสเปคแรงกว่า รุ่นปกติทั่วไป อย่างแรกเลยคือเป็นสมาร์ททีวีที่รองรับ แปด เค นะคะ รองรับ แปด เค ประเทศจีนนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ จะประมาณนี้ เป็นรุ่นปกตินะ ส่วนถ้าเป็นรุ่นที่เป็นอัลตร้าแพงขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่ที่เป็นเงินไทย สองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ บาทโดยประมาณ แต่ไม่แน่ใจว่าขายที่ประเทศไหนบ้างนะคะ แต่ความพิเศษของเขามี รองรับ ห้าจี เป็นรุ่นตัว Ultra นะที่ที่จะรองรับ ห้าจี นะคะ ส่วนรองรับแล้วจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวก็คงต้องมาค่อยๆดูกัน คือเป็นการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี อันนี้เราพอทราบเป็นพื้นฐานนะ แต่ว่าจะทำอย่างอื่นได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นทีวีพรีเมียมที่ เปิดตลาดออกมาก็เดี๋ยวต้องมาดูเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของทางฝั่งจีนเขาที่มาแรงไม่แพ้กัน ถ้าฝั่งของอเมริกามี Amazon ฝั่งจีนเขาก็มีเนี่ยแหละค่ะ เสี่ยวมี่เนี่ยแหละ อ่ะ ก็มาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงใช้งาน work ไม่ work ยังไง หรือว่าใครสนใจตัวไหนไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้กับอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการเปิดตัวประเภทนี้คุณผู้ฟังในช่วงของปลายปีนะคะ จะมีความคึกคักในแง่มุมของการเปิดตัวการวางจำหน่ายอุปกรณ์ ส่วนพัฒนาการของเทคโนโลยีหรือว่าเทรนด์ที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่เราก็ยังไม่รู้ว่า โควิดจะหายไปหรือยัง แต่ Mobile World Congress ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่เราบอกว่าจะเป็นการวัดหรือว่าการกำหนดเทรนด์ของเทคโนโลยีในแต่ละปีเนี่ยเขาประกาศวันจัดนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็จะประกาศจัดในช่วงเวลาปกติของเขาก็คือช่วงต้นปีประมาณกุมภาพันธ์หรือว่าช้าสุดก็คือประมาณต้นมีนาคม แต่ล่าสุดนะคะประกาศเลื่อนวันจัดมากลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว เมื่อเลื่อนมาจัดกลางปีแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราจะได้เห็นการจัดงานในฮอลล์แบบปกติไหม เดี๋ยวจะมาคุยกันในช่วงหน้า รวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้สองซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้งสองซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยอ่ะเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น ซี อี โอ ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็ว แรง เหนือใคร พร้อม เอ ไอ เอส Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน เอ ไอ เอส Fiber โทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ ช่วงที่สองนี้มีข่าวดีสำหรับคนที่ใช้งาน Google Meet นะคะ Google Meet เป็นแอปพลิเคชันวิดีโอคอลของทาง Google ที่หลายๆคนใช้งานกันโดยเฉพาะช่วงของการ work from home ช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดกันอย่างรุนแรงนี่แหละ หลายๆบริการที่เป็นประเภทของวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ก็มีการทำตลาด มีการให้ใช้งานฟรี มีฟีเจอร์นู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย พอสถานการณ์เหมือนจะค่อยๆทรงตัวขึ้นนะคะ ก็มีหลายๆบริการเหมือนกันที่ก็มีการสิ้นสุดโปรโมชั่นประเภทนี้ไป สำหรับใครที่ใช้งาน Google Meet นะคะ ก็มีการเปิดให้ใช้แบบฟรีๆ แบบไม่จำกัดเวลา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการจำกัดระยะเวลาในการใช้งานนะคะ ถ้าไม่อยากจะให้เป็นการจำกัดเวลาก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย เบื้องต้นเนี่ย Google เปิดให้ใช้งานแบบฟรีๆ ไม่จำกัดเวลา จนถึง สามสิบ กันยายน ก็คือวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย แต่ล่าสุดนะคะ ออกมาประกาศว่าจะต่อนโยบายดังกล่าวให้ใช้งาน Google Meet แบบไม่จำกัดนะคะ ในวงเล็บที่เขาบอกว่าไม่จำกัดเวลาที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใช้กันต่อได้ฟรีๆ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง สำหรับนะคะในนโยบายต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงก็คือหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถ้าเขาไม่ต่อนโยบายดังกล่าว คนที่ใช้งานฟรีนะคะ จะใช้งานได้สูงสุด หกสิบ นาทีต่อการ conference หนึ่งครั้งนั่นเอง ตอนนี้ใครที่ยังใช้งาน Google Meet ในการสื่อสารอยู่ก็จัดไปเต็มที่นะคะ ไม่จำกัดเวลาก็คือคุยกันได้ยาวๆภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถจัดไปได้จนถึง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้านะคะ แล้วก็ต้องมาดูว่า Google จะใจดีต่อให้หรือเปล่า ถ้าไม่ต่อก็ยังใช้ฟรีได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็จำกัดเวลานะคะ หนึ่ง conference ก็หนึ่ง หกสิบ นาที จะบอก หนึ่ง ชั่วโมงมันก็ไม่ถูกเท่าไหร่เนาะ ก็เป็น หกสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวแจ้งมาสำหรับใครที่ใช้ตัวของ Google Meet ในการทำงานหรือว่าในการพูดคุยกับคนที่อยู่ทางไกล ส่วนเดือนหน้าอย่างที่บอกไปคุณผู้ฟังเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการจัดอีเวนต์ อีกรอบหนึ่ง ในไทยเราก็จะมีงานอีเวนต์นะคะสำหรับ Thailand Mobile Expo รอบปลายปี สองพันยี่สิบ ทีนี้แหละคุณผู้ฟังจะได้เห็นว่าสมาร์ทโฟนรุ่นไหนบ้างที่มีการเปิดตัวและวางจำหน่ายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจะมาพร้อมกับพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ในครั้งนี้ก็น่าจะมีอย่างเช่นพวกของ Samsung Vivo Oppo อะไรต่างๆที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันได้ค่ะ ส่วนใครถูกใจรุ่นไหนอยากได้ ห้าจี มีรุ่นไหนที่เป็น ห้าจี บ้างไปดูได้ในงานนะคะ ก็เอามาแจ้งกันให้ทราบ ส่วนที่ต่างประเทศอีเวนท์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้น ตอนนี้ยังไม่มี invitation หรือยังไม่มีการแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการ ก็จะมีอีเวนต์ของ Apple นะคะ คือสื่อเขาคาดว่าน่าจะประมาณวันที่ สิบสาม ตุลาคมมาแน่ๆสำหรับ iPhone สิบสอง แล้วก็อาจจะมีรุ่นที่เป็น ห้าจี ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเร็วๆนี้จะมีประกาศอะไรออกมาหรือเปล่า โดยไทม์ไลน์ที่สื่อจากต่างประเทศเขาคาดการเอามาไว้คร่าวๆนะคะ ก็คือ สิบสาม ตุลาคมเปิดอีเวนต์งาน แล้วก็มีการเปิดตัว iPhone สิบสอง สิบหก ตุลาคมเปิด Pre-order นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสาม ตุลาคมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ อันนี้คือกระแสในแวดวงวงในของเขาจะเป็นยังไง ก็ติดตามดูนะคะ ที่มาก็มาจากที่เว็บไซต์ของ The Verge นั่นเอง ใครที่กำลังรอ iPhone แบบ ห้าจี ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีใครรู้คุณผู้ฟังว่าจะยังไง ส่วนอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ปีนี้ไม่ได้จัดนะคะ ปีนี้ไม่ได้จัดเพราะว่าเกิดช่วงของโควิดแพร่ระบาดกันหนักๆเลย ก็ทำให้ต้อง cancel ไป ปีนี้เราไม่เห็นงาน Mobile World Congress นะคะ ส่วนปีหน้าจริงๆแล้วเขามีการกำหนดวันมาแล้วนะคะ คือรู้สึกว่าจะเป็นการกำหนดในการจัดงานฝั่งเอเชียที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน โดยกำหนดจัดงานวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ที่บาร์เซโลนาเนี่ยเขาจะย้ายไปจัดวันที่ ยี่สิบแปด ถึง หนึ่ง กรกฎาคมปีหน้า ซึ่งก็ยังเหมือนจะยังไม่นิ่งนะคุณผู้ฟังในเรื่องของ timing อะไรต่างๆ แต่ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน เพราะว่ายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ารูปแบบการจัดงานจะเป็นการจัดแบบไหนนะคะ จะจัดยังไงหรือจะ ต้องเลื่อนต้องอะไรไป คือสถานการณ์มันก็ยัง ไม่นิ่งเหมือนกันเรื่องของโควิดนะก็ทำให้หลายๆอีเวนต์อาจจะยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะจัดยังไงจัดรูปแบบไหนนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะมีการจัดนั่นแหละเพราะดูจาก เมืองที่เขาปักธงปักหมุดมานะคะเหมือนว่าจะจัดสองช่วงเวลาด้วยกัน ก็จะมีช่วงแรกที่เป็นช่วงต้นปีจัดที่ฝั่งเอเชียประเทศจีนส่วน ช่วงกลางปีจัดที่บาร์เซโลนาเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรจะเอามาแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมแล้วกันเพราะเราก็อาจจะได้เห็นถ้าจัดที่จีนจริงๆเราอาจจะได้เห็นนวัตกรรมจากประเทศจีนนะคะมาติดตามไปพร้อมๆกันกับเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เราสามารถติดตามกันได้เรื่อยๆแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังหลายๆเรื่องก็ตามนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีก็เดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาก็พัฒนาเทคโนโลยีได้ค่อนข้างน่าสนใจหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น Face Recognition นะคะก่อนหน้านั้นมีข่าวการใช้เทคโนโลยี Face Recognition หรือว่าการจดจำใบหน้าในหลายๆเรื่องในประเทศจีนล่าสุดมีบริษัทในประเทศจีนเขาพัฒนาเทคโนโลยีจดจำลายจมูกไม่ใช่ของคนแต่เป็นการจดจำเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ของสัตว์เลี้ยงนะคะจากสำนักข่าวซินหัวเขารายงานเกี่ยวกับ บริษัทที่เขาลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีการจดจำลายจมูกของสัตว์เลี้ยงนะคะก็ เขาบอกว่าลายจมูกของสัตว์เนี่ย มีคุณลักษณะคุณสมบัติคล้ายกับลายนิ้วมือของคนซึ่งมันถือว่าเป็นอัตลักษณ์ไม่มีของใครเหมือนของใครก็ถือว่าเป็นลักษณะพันทางพันธุกรรมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะโตขึ้นกี่ขวบก็ตามก็ยังเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นการยืนยันตัวตนของสัตว์เลี้ยงได้นะคะแต่เรายังไม่ทราบว่าจะมีการจดจำลักษณะทางชีวมิติให้สามารถนำไปพิสูจน์ได้ไหมว่าเป็นสุนัขตัวนี้พันธุ์นี้จริงๆหรือไม่อย่างไรแต่เขาใช้การผสานเทคโนโลยีระหว่าง เอ ไอ และ Big Data ในการจดจำภาพเพื่อระบุลายจมูกของสุนัขนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งพัฒนาการด้านเทคโนโลยีที่มนุษย์คิดค้นกันมาแล้วก็น่าสนใจมากๆเมื่อก่อนเราอาจจะไม่รู้นะว่าเราสามารถที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์ของสัตว์เลี้ยงของเราได้จากลายจมูกก่อนหน้านั้นนะคะอาลีเปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ เริ่มใช้เทคโนโลยีตรวจจับลายจมูกสำหรับการทำประกันให้สัตว์เลี้ยงคุณผู้ฟังในประเทศจีนนะคะก็จะเป็นการใช้งาน คล้ายๆกับลายนิ้วมือของมนุษย์นั่นแหละนะก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่คาดคิดว่าจะจะเกิดขึ้นแต่พี่จีนทำได้จากพัฒนาการของเทคโนโลยีนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่เอามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ ปิดท้ายกันกับเทรนด์ถนนไฟฟ้ารองรับรถยนต์ไฟฟ้านะคะหรือว่า Electric Vehicle รถไฟฟ้าจะวิ่งได้อย่าง สะดวกก็ต้องมี Electric Road หรือว่าถนนไฟฟ้าสร้างขึ้นเพื่อชาร์จและขับเคลื่อนระบบขนส่งสาธารณะในเมืองนั่นเองมีหลายๆประเทศค่ะมีข่าวว่าทำนะคะไม่ว่าจะทำใช้จริงหรือว่าทำเพื่อเป็นการทดสอบทดลองก็ตามล่าสุดมีที่อิสราเอลนะคะที่พัฒนาถนนไฟฟ้า เอาไว้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ในขณะวิ่งเลยทีเดียวซึ่งจะเป็นโครงการที่เขาใช้ความยาวของถนนเนี่ยนะคะ ประมาณหกร้อยเมตรจากเส้นทางทั้งหมดเนี่ยเกือบสองกิโลเมตรด้วยกันโดยโครงสร้างของเขาเนี่ยที่ชาร์จนะคะจะอยู่ใต้ถนน โดยจะประกอบด้วยชุดขดลวดทองแดงที่วางอยู่ใต้พื้นยางมะตอยทีนี้พอรถขับผ่านไปพลังไฟฟ้าก็จะถูกถ่ายโอนจากโครงข่ายไฟฟ้านะคะไปยังโครงสร้างพื้นฐานของถนนแล้วก็จะมีการสื่อสารกับยานพาหนะที่เป็นรถ อี วี เนี่ยนะคะแล้วก็จะสามารถมีการสื่อสารกันแล้วก็ทำการชาร์จกันได้นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะที่จะมาพร้อมกับ นวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องของเทคโนโลยีไปพร้อมกับเทรนด์ของ การลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะก็ต้องใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมในการผลิตคิดค้นยานยนต์รูปแบบใหม่ขึ้นมายังไม่รวมเรื่องของโดรนนะโดรนที่เป็นโดรนแท็กซี่โดรนโดยสารต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะทุกเรื่องราวสามารถติดตามได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นการรับฟังบน YouTube นะคะที่ช่อง Telecomradio หรือว่าฟังเป็นรูปแบบของพอดแคสต์ผ่านแอปพลิเคชัน SoundCloud Podbean และ Spotify สะดวกช่องทางไหนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งเอาไว้แล้วก็อย่าลืมไปกด Follow ที่ช่อง Telecomradio นะคะและอีกหนึ่งช่องทางที่ facebook ดอท คอม สแลช telecomradio วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ สอง ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สอง เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง สอง ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ เอ ไอ เอส One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา สี่ เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี ห้าร้อย เมกนาน เจ็ด วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ